สบายดีสวัสดีเนาะพี่น้องกัอันนี้คือโครงการพี่น้องเพิ่นว่ามีติปเขาใหญ่จะเกิดขึ้นมองเซโน่พี่น้องตอนนี้โครงการเพิ่งกำลังาเริ่มเลขมือมโครงการะะมองท่องเที่ยวเพิ่นว่าที่คิวรถเซโน่เนาะคิวรถใหญ่คิวรถคงเซโน่พี่น้องกะ่ะ อยู่หน้าตลาดเนาะอยู่หน้าตลาดซีโนเนาะอ่าอันนี้คือหน้าตลาดซีโนเนาะรถเล่นไปรถคันใหญ่เล่นไปรถพวกเล่นไปนะอัะนนะั้นขึ้นขึ้นเรื่องจันทร์พี่น้าะทางขึ้นเรื่องจันของทำไมขึ้นไปทางนี้พี่น้าะขึ้นไปทางอ่า เวียดนามพี่น้องทา้งดงเห็นเนาะ<ป>อันนี้ทางเป็นลงไปทางนี้อีกอะสิลงไปทางซ้อนอนัเขตพี่น้องตอนนี้บา่บาวบ่าวอยู่อหนา้าหน้าตลาดเนาะมาถ่ายเพื้นว่าสิเฮ็ดโครงการอ่าติดเขาใหญ่เซโนเพี่นว่าเนาะตอนนี้เพ่นกำลังอ่าปรับปรุงพื้นที่เนาะกำลังน่าจะดับเบิลการพี่น้องหรือว่า อะไรคนละคนอาจจะผ่านผ่านไปผ่านมาแถวนี้เนาะคือสีเห็นแบบเพื่อนกำลังเลงเมือเทปลยายหยาบพี่น,น้องในในในโครงการเพื่อนเนาะ,นะโครงการที่เขาใหญ่เซโนพี่นอ้องอันน่ะคือคิวรถทางในพี่อนอ่อนาตลาดเซโนอโอ้อันนี้คือธานาคาร าธนาคารเอชทีจำกัดรายการธนาคารธนาคารลาวต่างประเทศเนาะอะไรกันธนาคารธนาคารร่วมพัฒนาไซนโนพี่น้องน้องคนคิดสัสาา้นมาถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะประมาณสามนาที ันนั้นคือทางขึ้นไปทั้งเลขที่เก้าพี่น้องขึ้นไปน่าจะเล่าเบาเนาะน่าจะขึ้นไปทั้งอ่ะเวียดนามพี่น้องทางเลขเก้าเด็ดนี้พี่น้องตลาดเซโนพี่น้องซามมิเดอร์พี่น้องจิปสันไทยพี่น้องคนมาก สองประมาณใช่แน่ๆพี่น้องติดตามจิตต่อไปเนาะ